อ่ะเรามาดูข้อสองกัน ข้อสองเขาบอกว่า เอ บี ซี เนี่ย ก็เป็นสามเหลี่ยมแบบเมื่อกี้นะครับ เอ่อมีมุมสามสิบเหมือนกัน งั้นอีกมุมหนึ่งก็ต้องหกสิบเหมือนกันนั่นแหละนะ ทีนี้ให้ด้านคือด้าน เอ ซี มา ห้าสิบ รูทสาม จงหา เอ บี และ บี ซี อ้าว อันนี้ก็คล้ายกับเมื่อกี้เลยเนาะ คล้ายกับเมื่อกี้เลย เอ่อ เราก็บอกได้ว่า ให้หาอะไรดีนะ หา เอ บี ก่อนแล้วกันเนาะ ใช้ค่า cos สามสิบ นะ cos สามสิบ เขียนยังไง เขียนตรงนี้นะ cos สามสิบ
ฮะ
cos สามสิบ เท่ากับชิดฉากถูกปะ ชิดในที่นี้คือ ห้าสิบห้า รูทสาม แต่ส่วนฉากเนี่ยเราไม่รู้ก็คือ เอ บี ที่เราจะหานะ อย่างนี้เนาะ ทีนี้ cos สามสิบ มีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองถูกไหม
ฮะ
อ่า เราย้าย เอ บี ไป เอ่อ ยัง ยังไม่ต้องย้ายก็ได้ ห้าสิบห้า รูทสามนะ ส่วน เอ บี ตรงนี้ครูจะตัดรูทสามก่อนเลย เห็นรูทสามเปล่า ตัดอย่างนี้ได้ไหม
เห็นฮะ ฮะ
ตัดได้นะ
ได้ครับ
ได้นะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ย้าย เอ บี ขึ้นมาข้างซ้าย แล้วก็ย้ายสองตบลงไป มันคำตอบคือ ห้าสิบห้าส่วนสองนั่นเอง นะฮะ ห้าสิบห้าส่วนสองนั่นเอง หรือก็คือเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสองจุดห้าบาท
ถูก นี่คือด้าน เอ บี นะครับ ด้านแรกเราได้ละ อ่า ต่อไป สมมุติอันนี้เตะมาข้างขวา ทางนี้ จะได้เหลือที่ข้างซ้าย เดี๋ยวจะได้ทำข้างซ้าย ต่อไปเราจะหาค่า บี ซี เนาะ หาค่า บี ซี หาได้สองแบบครับ หาด้วยค่า tan ก็ได้ หรือหาด้วยค่า sin ก็ได้ ชอบแบบไหนดี
เออ เอ๊ะอะไรนะ
อ่า บี ซี เห็น บี ซี ไหม ด้านนี้ บี ซี
เห็น
หาได้สองแบบ
เห็นฮะ
หาด้วยค่า sin ก็ได้ ถ้าเป็น sin จะเรียกว่าข้ามส่วนฉาก ถูกไหม
เห็นครับครับ
หรือถ้าจะหาด้วยค่า tan ก็จะเป็นข้ามส่วนชิด อยากหาด้วย sin หรืออยากหาด้วย tan ได้ทั้งคู่อะเลือกมาอัน
อ่า อ่าไซน์ก็ได้ฮะ
อ่าไซน์ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อน
ครับ
ก่อนทำครูจะบอกอะไรให้เราฟังนิดนึง สำหรับข้อนี้นะ ถ้าเป็นครูหาครูจะหาได้ค่าแทน รู้ไหมว่าไซน์กับแทนนะมันต่างกันตรงไหน
ไม่รู้ฮะ
ไหนลองค่าไซน์มันคือข้ามส่วนฉากถูกป่ะ
ฮะ
ซึ่งฉากเราเรารู้แล้วถูกป่ะ ฉากมันคือ ยี่สิบสองจุดห้า ถูกไหม
ฮะ
แต่ ยี่สิบสองจุดห้า ค่านี้เกิดจากอะไรครับ สีน้ำเงินที่เขียนลูกศรไว้อะเกิดจากอะไร
ฮะ เกิดเกิดจากเรา เราเราใช้โค้ดหา
ถูกเราคำนวณมาเป็นไปได้ไหมว่าเราคำนวณผิดสมมุติ
เป็นไปได้
เป็นไปได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราหาด้วยไซน์เนี่ย แล้วบังเอิญบังเอิญ ยี่สิบสองจุดห้า ดันคำนวณผิด ค่า เอ บี เอ่อ ค่า บี ซี เราก็จะเป็นไงไปด้วย
ผิด
ผิดไปด้วย ทีนี้เห็นยัง สำหรับข้อนี้หาด้วยไซน์ก็ได้ หาด้วยแทนก็ได้ แต่ถ้าให้ดีที่สุดเลยจะแนะนำให้หาด้วยแทน โอเค
ฮะ
อ่า แต่ อ่า โอเค ทีนี้เราจะเปลี่ยนไหม จะเอาไซน์หรือจะเอาแทน คิดได้ทั้งคู่แหละ
เอาแทนก็ได้ฮะ
อ่า เอาแทนก็ได้นะ มา แทน สามสิบ นะฮะ แทน สามสิบ ก็เท่ากับข้ามส่วนชิดก็คือ บี ซี ส่วน ห้าสิบห้า รูทสาม นะครับ แทน สามสิบ มีค่าเท่าไหร่ครับ จำได้ไหม แทนก็คือไซน์ส่วนคอส
ฮะ
แทน สามสิบ
เอ่อ แทนสามแทนแทนสามสิบก็คือหนึ่งส่วนรูทสามอะ
ถูก อ่า ทีนี้ตัดรูปสามทิ้งเลยเนาะ ตัดอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
เพราะนั้นตอบเลยว่า บี ซี ก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า จบ
ฮะ
นะฮะ มีสองคำตอบอย่างนี้ นะ อ่ะ ต้องจดไหม
อ่า จดครับแป๊บนึง
อ่ะจดเลย จดเลย